โอเค สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวไทยนะครับ ผม TheDoggyTH เองนะครับ ที่เสียงนุ่มนี่ไม่ได้ดึงนะ มันตึงเองหยอกหยอกใหม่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 เฉยๆวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับพากย์บรรเลงเสียงการ์ตูนกันอีกแล้วนะฮะตอนที่ 10 กันเข้าไปแล้ว 10 ตอนแล้วนะซึ่งผลงานพากย์ชิ้นใหม่ของผมเนี่ยนะครับ มา on air เมื่อวันประมาณที่ 22 23 หรือ 24 เดือนเมษายน 2565 ที่ผ่านมา โอ้ยลมจะหมดนั่นก็คือซีรีส์ Y LGBTQ+ เรื่องหนึ่งใน Netflix นะครับ นั่นก็คือ Heartstopper นั่นเอง เป็นซีรีส์ Y นะครับ ซีรีส์ LGBT นะฮะ โดยเรื่องราวของ Heartstopper เนี่ยจะเป็นเรื่องราวที่มาจาก comics ก่อนนะครับมีสอเสือตรง comics ด้วยเท่โดยมีการนำเนื้อหามาดัดแปลงแล้วทำเป็นซีรีส์ Netflix นะครับ ซึ่งนอกจากจะเล่าประสบการณ์การพากย์ก็อาจจะเป็นการรีวิวหนังไปในตัวเลยก็ได้นะ เอาจริงๆแล้ว โดยซีรีส์ Heartstopper นะครับจะกล่าวถึงนิกนิลสันกับชาลีชปุย เอ้ยไม่ใช่ ชาลีสปริงนะครับซึ่งทั้งสองคนนี้เป็น LGBTQ+ ชอบผู้ชายนะฮะ ชอบกันเองอะแหละ ซึ่งพอเปิดเทอมปุ๊บก็มีดวงชะตาลิขิตหยิมตกให้ทั้งสองคนเนี่ยมาสัพยอกหยอกเอินอยู่ข้างกัน เรียนข้างกันโดยตัวชาลีเนี่ยก็จะตุ้งติ้งนิดนึงนะฮะ ออกทรงแบบเกย์ชัดเลยแบบชอบผู้ชายชัดเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ได้แบบออกสาววิงวับขนาดนั้น ส่วนนิกเนลสันนี่นักรักบี้มาเลยมึงกล้ามโตตัวแน่นปักเลย ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็ได้พบรักสัพยอกหยอกเอินใส่กันนะครับ แล้วนิกเนลสันเนี่ยก็ชวนให้ชาลีชปุยเอ้ยทุยชาลีสปริงมาเข้าชมรมรักบี้นะครับโดยผมจะเล่าเนื้อเรื่องแค่นี้นะที่เหลือจะลงเจาะเรื่องไอประสบการณ์การพากย์แล้วนะฮะสำหรับใครที่อยากไปดูก็ไปดูได้ที่ Netflix นะครับ Heartstopper ใจฉัน stop หยุดหายใจอะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้ ถือว่าเป็นซีรีส์ Y LGBTQ+ ที่นุ่มฟูนุ่มฟูนะผมดูแล้วโอ้มันเป็นสไตล์ high school เนาะเออน่ารักดี คือผมเนี่ยไม่เคยดูหนังวายหรือการ์ตูนวายมาก่อนเลยเนอะไหมแล้วพอเรามานั่งดูมาเปิดใจเงี้ยเราก็ไม่ได้รู้สึกแบบอะไรแปลกๆกับเขามันก็ดูน่ารักดีนะคู่ชายชายอะไรเงี้ยเนอะไหมลองเปิดใจดูครับซีรีส์สนุกใช้ได้เลยติด top 10 Netflix น่าจะหลุดไปแล้วมั้งโอเคมาเราจะมาลงเรื่องพากย์กันนะครับว่าผมไปพากย์เรื่องนี้ได้ไงตอนพากย์อะไรมาเป็นยังไงบ้างประสบการณ์โอเคมาเริ่ม เฮ้ยดีดังไม่เจ็บด้วยเฮียโคตรเจ๋งโดยเรื่องราวเนี่ยมันเริ่มจากว่าคือผมรู้จักพี่ผู้กำกับคนนี้นะครับเพิ่งได้ทำงานร่วมกันไม่นาน พี่ผู้กำกับคนนี้ก็ทักผมมาแล้วก็เรียกคิวผมไปที่สตูดิโอ แค่แหละ นี่แหละจุดเริ่มต้นกู โดยผมก็ไปที่สตูดิโอตามนัดนะครับ จริงๆเนี่ยก็คือช่วงเช้ามันก็มีงานอื่นแหละที่ผมไป cast ไว้แต่ก็ช่างมันกันแล้วกัน ผมก็ไปที่สตูดิโอนะครับไปเจอพี่ผู้กำกับแล้วก็นั่งรอไปพากย์นะครับ ซึ่งสตูดิโอนี้เนี่ยผมไม่เคยไปมาก่อนเพราะงั้นความชินห้องนี่คือศูนย์เลยมึง ซึ่งพอเราขึ้นไปเราก็เจอพี่คอนโทรใช่ไหมพี่คอนโทรใจดีนะครับใจดีมาก เจอพี่ผู้กำกับเขาก็ยื่นบทมาให้ขีดนะครับโอ้เป็นแผ่นเบ้อเร่อเลยนึกว่ารายงานส่งอาจารย์ ซึ่งในปัจจุบันนี้ครับบท ของงานพากย์เนี่ยมันจะมี 2 แบบคือเป็นแท็บเล็ตกับเป็นกระดาษ โดยงานก่อนอย่างโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษเนี่ยจะเป็นแท็บเล็ตนะเวลาตอนมันเยอะแล้วก็แค่สวิตช์ตอนสวิตช์ตอนอีบททั้งหมดมันก็อยู่ในแผงนั่นแหละนึกออกไหมแต่ว่างานนี้เนี่ยเป็นบทแบบกระดาษนะครับซึ่งตัวผมเนี่ยได้ลงในเรื่องนี้ทั้งหมดประมาณ 7 ตอนอยู่ 7 ตอนเลยหนังแม่งมี 8 กูลง 7 ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกครับที่ผมได้ลงงานแบบเยอะมากมากกว่า 2 ตอนแล้วบทเป็นกระดาษ ซึ่งพี่ control เนี่ยยื่นบทให้ผมทั้งหมด 7 ตอน แล้วสภาพบทคือบทพากย์มึงไม่มีทางแบบโอ้โหเป็นแผ่นบางๆเล็กๆ เหมือนแบบเปเปอร์มาเช่ส่งอาจารย์ไม่มีทางหนาปักมาเลยพี่ control ก็เดินมาหน้าล่าเลยอันนี้ครับผมโอ้โหแล้วแผ่นแม่งพูนแทบจะชนไปดานเราก็ตกใจอะไรนักหนาว่าอะไรเต็มโต๊ะกูไปหมดโดยทางพี่ผู้กำกับกับพี่ control เนี่ยก็ให้เวลาผมขีดบทหน่อยนะฮะด้วยความที่เราใหม่อะเนาะก็นั่งขีดอยู่ประมาณ 10 นาทีได้นะฮะซึ่งหลังจากที่ขีดบทเสร็จเนี่ยผมก็เดินถือบทเข้าไปในห้องพากย์โอ้โหกูเหมือนอีบ้าห่อฟางเดินเข้าไปบทเยอะมากนะฮะหนามากเดินเข้าไปนั่งปุ๊บจัดไมค์เซ็ตปรับ sound ปรับแสงเรียงบทอะไรให้เรียบร้อยนะพร้อมพระพบทุยพากย์พร้อมพากย์นะครับซึ่งผมก็เริ่มพากย์แล้วก็ค่อยๆพากย์ไป ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยผมจะพากย์เป็นพวกตัวประกอบ หรือตัวล้อมอะไรทั้งหลาย โดยตัวละครที่ผมพากย์เนี่ยมันจะเรียกกันว่าวัลล่าถ้าฟังมาไม่ผิดนะเรียกว่าวัลล่าก็คือพวกตัวประกอบตามฉากกิ๊กกี้ทั้งหลายเลย ตัวพระเอกตัวนางเอกตัวหลักทั้งหลายแม่งยืนคุยกันแล้วมันก็จะมีพวกกิ๊กกี้เดินอยู่ข้างหลังเอ้ยเป็นไงบ้างวะเอ้ยไปเที่ยวนั่นกันไหมเอ้ยไปเที่ยวนี่กันไหมนั่นแหละเขาเรียกว่าวัลล่านะฮะถ้าฟังมาไม่ผิดนะซึ่งประมาณ 80% เนี่ยผมจะเก็บวัลล่านะฮะแบบไม่เห็นหน้าด้วยซ้ำมาแต่เสียง โดยนอกจากตัวละครวัลล่าเนี่ยผมจะได้พากย์ตัวละครมีชื่ออยู่ตัวหนึ่งนะฮะมาทั้งหน้าออกทั้งชื่อไม่ใช่ชายหนึ่งชายสองด้วยมันชื่อว่าไซนะครับ แม่งมาตอนเดียวแล้วแม่งก็ไปเลยโดยตัวละครไซเนี่ยจะเป็นตัวละครที่มันเป็นพวกอยู่ในแก๊งแก๊งก็อยู่แก๊งแก๊งขี้ล้อแก๊งแก๊งบูลลี่อะไรเงี้ยเก้อะไรอย่างเงี้ยเป็นแก๊งขี้ล้อเวลาเพื่อนโดนกระทืบมันก็อยู่ในนั้นแหละไปวิ่งหนีตรงหนีตีนอะไรกับเขาด้วยก็ถือว่าเป็นนักกีฬากล้ามโตอีกคนหนึ่งไม่ได้โตมากก็คือเป็นทรงนักกีฬาแหละแต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยตัวละครไซเป็นตัวละครที่อยู่ทั้งเรื่องนะเท่าที่ผมเห็นอยู่ทั้งเรื่องเลยแต่แม่งพูดน้อยมากมีบทที่เราต้องพูดออกกล้องชัดๆเนี่ยน้อยมากส่วนใหญ่จะเป็นยืนพึมพำอะไรของมันอยู่ข้างหลังก็เป็นแบบวอลเปเปอร์ทำให้บทส่วนใหญ่ของผมเนี่ยเทไปทางตัววัลล่าตัวประกอบซะมากกว่านะครับแต่ตัวประกอบก็สำคัญนะมีส่วนผสมทำให้หนังเนี่ยสมบูรณ์นะครับแต่ว่าการที่ผมได้มาพากย์เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นการเปิดประตูมิติไม่ใช่เปิดมิติใหม่ประตูมิติป้างเป็นการเปิดมิติใหม่ของการพากย์นะครับเพราะว่าอย่างเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ตอนผมพากย์มัสตาร์ดกับโฮโจเนี่ยผมเจาะตัวละครเน้นๆอยู่แล้ว2ตัวนะฮะไม่ได้พากย์ตัวอื่นเลยซึ่งพอมาพากย์คริสโตเฟอร์ก็เจาะตัวคริสโตเฟอร์ไปเลยเพราะนั่นเป็นตัวหลักซึ่งพอข้ามมาเป็นโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษด้วยความที่มันเป็นการ์ตูนเนี่ยเขาก็จะไปเน้นบทสนทนาของ2คนส่วน background ที่เหลือมึงตัดพึบทิ้งหมดเลยใส่เพลงซะเยอะมันจะมี background สักประมาณแค่แบบ 3-4 ซีนต่อตอนเท่านั้นแหละที่มันจะมีวัลล่านึกออกไหมแต่ว่าพอเป็นหนังที่มันถ่ายแบบโรงเรียนนอกสถานที่แบบนั่งในห้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยเวลาถ่ายหนังถ้าสมมติถ่ายในห้องเรียนมีตัวละคร2ตัวคุยกันและอีที่เหลือ 50-60 คนมึงหุบปากหมดเลยงั้นมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ธรรมชาติพอดีหนังผีเท่านั้นที่จะทำอย่างนั้นซึ่งงานพากย์ไทยเนี่ยมันละเอียดถึงขั้นว่าถึงแม้ตัวละครด้านหลังมันจะพูดกันจ๊อกแจ๊กเจี้ยวจ้าวยังไงพากย์เก็บหมดเลยทุกตัวตัวละครหลักมึงจะพูดมันก็พูดไปส่วนตัวประกอบเดี๋ยวกูเก็บเองแต่ว่าความยากของการพากย์ตัวประกอบเนี่ยมันมีอยู่อย่างหนึ่งนั่นคือการพากย์ตัวประกอบเนี่ยครับส่วนมากจะไม่ค่อยมีบทให้ซึ่งเราต้องคิดบทด้นสดให้ตามสถานการณ์เข้าหน้าตัวละครที่มันจะยืนอยู่ background ข้างหลังก็ต้องเข้าหน้ามันบางทีมีบทกูยังตามหน้าหนังไม่ทัน
อันนี้นอกจากไม่มีบทกูต้องคิดเองด้วยเนี่ย
แล้วด้วยความที่เราไม่ชินพี่ผู้กำกับก็แบบเนี่ยเดี๋ยวน้องตะวันเก็บวันล่าให้พี่หน่อยใส่อะไรไปก็ได้นะคะไปเริ่มพึบชิบหายพากย์ตัวประกอบกูยัง take อะคิดดูแล้วโดยผมเนี่ยก็พากย์ตัวประกอบมาเรื่อยๆพากย์ตัวประกอบมาเรื่อยๆ take ยับเยินเลยกูเก็บวันล่ากู take ยับเลยเหี้ยเก็บไม่หมดด้วยประเด็นนะวันนั้นขากลับเนี่ยโอ้โหกูเดินเคว้งคว้างหว่าเวยืนอยู่ในรถไฟแห้งๆคนเดียวไร้จิตวิญญาณสิ่งรอบกายไม่มีใครมาสามารถสัมผัสตัวกูได้กู down จัดเลยตัวประกอบยัง take เละเลยแล้วตัวหลักกูไม่ตายเหรอมันก็เลยทำให้ผมแอบซีเรียสนิดนึงนะฮะเพราะว่าแบบเราไม่สามารถเก็บวาล่าได้เราไม่สามารถคิดบทด้นสดให้เขาได้คือจริงๆอะผมสามารถทำได้แต่ว่ามันก็จะออกแบบว่ากูแม่มึงเป็นกองไฟตรงนั้นแล้วถ้ากูพากอย่างนั้นไปมันจะ on ได้ไหมกูพากใส่ไปเงี้ยโอ้โหนั่นแม่นายโอ้ยเบิ่มเบิ่มคือลือเลยนี่โอ้โหระเบิดC4นมโตใช้ได้เงี้ยมันจะ on ได้เหรอบางทีพากไปจับจ้วงชาวบ้านเขาก็จะ on ได้เหรอกูไม่โดนตีนเขาเหรอในสมองกูนี่มีแต่เรื่องเหี้ยๆหมาๆเนี่ยกูพากไปมันจะไปโดนตีนคนคือถ้าให้พูดตรงๆเนี่ยตอนพากจริงกูคิดบทดีๆไม่ทันคิดแต่บทที่เหี้ยออกมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยนึกบทไม่ทันแล้วก็ take ยับเละเทะไปหมดซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยผมเองก็กลับมาบ้านนะครับแล้วกูก็พากนรกเลยวันนั้นฝึกคิดบทสดๆแบบเปิดหนังปุ๊บกูสดเลยอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นทักษะที่ผมเนี่ยเคยมีก็คือการคิดบทสดๆเห็นหน้าหนังบทแม่งมาแล้วบทแม่งมาแล้วแต่พอเราฝึกพากกับบทเยอะๆพอไปงานจริงแล้วกูต้องสดกูสดไม่ได้ไงประเด็นเพราะงั้นผมมองว่าการฝึกคิดบทสดๆเห็นหน้าหนังปุ๊บมึงสดได้เลยอย่างเงี้ยก็ถือเป็นทักษะหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าน่าจะมีติดตัวไว้ก็ดีเหมือนกันนะเผื่อเราต้องไปเก็บพวกวัลล่าหรือเก็บตัวล้อมตัวประกอบตามหนังต่างๆซึ่งมันมีเยอะกว่าตัวหลักแน่นอนอยู่แล้วล่ะมีโอกาสได้เก็บสูงมากนะฮะพากย์หนังทีโดยหลังจากนั้นประมาณ2อาทิตย์นะผมก็ไปเก็บต่อคิวที่2นะครับก็สามารถผ่านไปได้ด้วยดีไม่มีอะไรเพราะว่าเราชินกับการเก็บวัลล่าประมาณหนึ่งแล้วก็ไม่มีอะไรครับประมาณ20นาทีครึ่งชั่วโมงเสร็จนะฮะแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ผมโดนติมาซึ่งอาจจะเอาไปปรับใช้กับหลายๆคนได้เผื่อใครเป็นนะฮะเพราะผมเนี่ยเป็นบ่อยมากเป็นจนชินเป็นจนติดเป็นนิสัยแล้วต้องปรับนะครับนั่นคือเวลาผมพากไปใช่ไหมแล้วเรา take เนี่ยเราจะเผลอต่อประโยคว่าอ้ายพลาดเว้ยแบบว่านี่นายจะไปไหนอ้ายพลาดเว้ยอย่างเงี้ยซึ่งบางทีเนี่ยบางประโยคเนี่ยมันมี2ท่อนท่อนแรกเราอาจจะใช้ได้แต่เราเสือกไปต่อประโยคหลังทำให้ต้อง clean และพากใหม่ทั้งหมดนึกออกไหม get feel ปะเพราะงั้นครับถ้าเวลาใครพากอยู่แล้ว take แล้วพลาดรู้ตัวว่าพลาดหยุดเงียบ stop หุบปากไปเลยไม่ต้องมาต่อประโยคแบบผมเพราะว่ามันจะทำให้ต้องพากใหม่ทั้งประโยคนะครับเป็นข้อติ ที่ผมโดนมานะครับเผื่อว่าใครเป็นจะได้เอาไปปรับใช้ได้นะครับเวลาพากไปปุ๊บปั๊บ take ปุ๊บหุบปากทันทีไม่ต้องต่อนะฮะไม่งั้นมันจะเสียทั้ง take โอเคตามนั้นนะครับผมก็ขอบันทึกเรื่องนี้เอาไว้นะครับเผื่อว่าเป็นแนวทางเล็กๆจากนักพากย์ตัวเล็กๆอย่าเรียกกูว่านักพากย์ตอนนี้กูยังฝึกพากย์อยู่เลยก็ถือเป็นเรื่องราวบรรยากาศจากห้องพากย์จริงมาเล่าสู่กันฟังนะครับเผื่อว่าใครจะนำไปปรับใช้แล้วก็ประยุกต์กับงานของตัวเองอะไรประมาณนั้น ซึ่งบอกเลยครับว่าเรื่อง Heartstopper เนี่ยถือเป็นอะไรที่มันปลดล็อกในตัวผมมากเพราะว่าผมอยากพากย์อะไรที่มันแบบมัน high school อะไรอย่างเงี้ยผมอยากพากย์อะไรที่มันแบบเป็นชีวิตประจำวันเป็นโรงเรียนดราม่านิดนึงก็ได้อะไรที่มันแบบ slice of life อะไรอย่างเงี้ยเพราะตลอดมากูพากย์มาถึงปุ๊บกูต่อยกับชาวบ้านทุกทีอยากพากย์เป็นหนังแบบเชิงๆทรงๆนั้นอะไรอย่างงี้ซึ่ง Heartstopper เป็นเรื่องแรกนะครับก็ถือว่าชื่นใจแล้ว happy มากๆแล้วนะครับซึ่งเส้นทางการเป็นนักพากย์ของผมจะไปสิ้นสุดอยู่ตรงไหนหรือจะดำเนินต่อไปเป็นยังไงกันบ้าง ก็สามารถติดตามกันได้ที่พากย์บรรเลงเสียงการ์ตูนตอนต่อไปนะครับเพราะกูยังไม่รู้ตอนต่อเลยว่าจะเป็นยังไงโดยพากย์บรรเลงเสียงการ์ตูนจะออกมาทุกครั้งที่มีหนังที่ผมพากย์ on air นะฮะก็ถ้ามีตอนใหม่มาแสดงว่ากูมีงานพากย์อีกชิ้นหนึ่งแล้วอะไรอย่างงี้ประมาณนั้นเลยโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ติ๊กกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในช่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าของหมาน้อยเล่าเรื่องผีกู้กู้กูย้อน live stream หรือแม้แต่พากย์บรรเลงเสียงการ์ตูนนะครับโอเคครับผมก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมนะครับเอาไว้เจอกันในวิดีโอตัวหน้าและโอกาสหน้าเร็วๆนี้มี part ต่อมาแน่นอนนะครับบ๊ายบาย ซับนะครับ